โอ้มากันแล้วมากันแล้ว เอาโอ๊ตโอ๊ตนั่งเลยมาแล้วนั่งเลย อ่านะครับเดี๋ยวรอรับของไปเลยยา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 ยโอ้ยเมียน อะไรของยายเนี่ย
มันจะอะไรของยายอะไรของมึง
นี่เขายังไม่ได้ให้บริจาคเลยเขายังไม่ได้รับมอบเลย ไม่ใช่ไม่ใช่ไอ้น้องอย่าที่น้องน้องอย่าไปเล่นมั่วนี่นี่คุณนายเขาไอ้ยายโอ้ย สองเขายาย โอ้เดี๋ยวก่อนรอรอคุณนายก่อน
ทำไมต้องรอด้วยวะของก็อยู่นี่
โอ้ยน้อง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 อย่าเล่นมั่วไม่ได้ไม่ได้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเสียยาย โอ้ย โอ้ยยายน้อง ไม่รู้จะห้ามยังไงแล้วเนี่ยไอ้น้องดูดูเขาหน่อยเร็ว ไม่ใช่ยายยายเฮ้ยประคับประคองไว้ไอ้โอ๊ตโอ๊ตดูหน่อยโอ๊ตดูหน่อยเอาละครับ พี่น้องชุมชนชาวสังกะสีทุกท่านต่อแถวรับของบริจาคเลยนะครับเชิญเลยครับ
นี่มันจะไหวไหมเนี่ย
เสื้อผ้าใส่มันดีๆเดี๋ยวคุณนายเขาจะว่า
ลืมทุ่งนา ลืมแก้วตาลืมเลย
เขาจะร้องเพลงให้ฟังแล้วก็มาไป อะไรเนี่ย เดี๋ยวคุณนายเขาจะรีบไปงานอื่นแล้ววันนี้จะถึงไหมข้างหน้าสองถอยสี่นะฮะ เฮ้ยคุณคุณคุณบอลบอลทำดีๆ
ถามว่าอะไรนะคุณเนี้ย
นี่ นี่นี่คุณเล่นกับดาราในดวงใจคุณอย่างนี้เหรอเนี่ย
ผมเมา ผมเมา
เมาผมไม่ไม่งัดอย่างนี้แล้ว แล้วพี่เขาจะอายเนี่ย เอาหลับหรือหรือหรือไงเนี่ย คุณนายเขาจะรีบไป
ขอบคุณมาก
ทางนี้คุณนายอยู่ทั่ว นี่
ไอ้ตั๊ก ไอ้ตั๊กกูโดนแล้ว
รับของจากคุณนายแล้วก็ไปรับซองจากท่าน รับดีๆอ่ะไปรับซองจากท่าน
นั่นแน่เงินเยอะเหรอซ่อนแล้วมาใส่ซอง
คุณนายมาคุณนายมา
เอ้ชื่อฝรั่งท่านชื่ออะไรนะฮะ
โอเทียน
อ๋อปาอุเทียน ลุงชื่อปาอุเทียนเหรอครับ
ไม่ใช่
ขอบคุณมากครับลุง
โอเค เก็บไว้เก็บไว้ เก็บไว้ใช้จ่าย
ซื้ออะไรได้เบ้
เก็บไว้ ได้ลูกบอลครบเจ็ดลูกแล้วก็ไปหาดราก้อนบอลเขา ผมไม่นึกขอบคุณมากครับท่านอ่ะคุณยายครับคุณยายละเมียดครับเชิญครับ
หิวยายแล้วเหรอ
ใช่ครับ แต่คุณยายเนี่ยนะเขาชอบแหล่อวยพร
โอ้จริงป่ะ
จริงๆครับอ่ะ
ขอบคุณละคุณคนสวยแถมยังรวยให้มาจังสองซองถ้าพี่น้องอยากจะได้ลองก็ต้องมารับบริจาคกับคุณนาย อ่า สามีคุณนายก็เป็นคนใจดี หน้าตามีราศีแต่ฟันเหยินไป เหยินนิดเหยินหน่อยคงไม่คิดอะไร แต่ไม่เป็นไรเพราะให้มาสองซอง คุณนายก็สวยแถมยังใจดีให้บริจาคครั้งนี้ไม่มากไม่ไม้แต่ให้มาแล้วก็ต้องสบายใจเพราะว่าคุณนายเขาให้มาสองซอง
เอาไปอีกซองแล้วไปนั่งยาย ขอบคุณนะยายนะ
ใจจ้ะ เกือบลงไม่ได้
E N S E ขึ้นชื่อว่าเซนก็รู้จักกันดีซัสซัสซัส E N S E ถ้าบอกว่าเซนก็รู้จักกันดีซัสซัสซัส E N S E ใครบอกว่าเซนก็รู้จักกันดีซัสซัสซัส E N S E ก็พวกเรานั้นทำรายการทีวี เซนทีวี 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 เซนทีวี